กราบสวัสดีครับ G N GAMER S Channel ขอต้อนรับอยู่กับผมน็อตหรือ Norty กับ Not เอ ที อี นะครับ วันนี้ Norty มีเรื่องราวกับ Norty Talk กับ รีวิวของอีกแล้วนะครับ วันนี้ห่างหายกันไปนาน ในที่สุดก็ได้ของมาแกะกล่องใช้งานและรีวิว ซึ่ง ของสิ่งนี้ครับผมซื้อมาด้วยตัวเอง เอาเงินตัวเองแล้วก็ฝากให้พี่ชายผมซื้อนะครับ ก็ คือ เอ่อของชิ้นเนี้ยผมซื้อมาด้วยความที่ว่าคือ ตัวเนี้ยมันเป็นคีย์บอร์ด Mechanical ที่ มีการ collab ครั้งสำคัญของเอ่อ ค่าย อี จี เอ กับอนิเมะเรื่องหนึ่งเอาไว้ ซึ่ง ผมต้องสารภาพว่าผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้จริงๆ แต่ว่าผมได้ดูพวกตัวละคร ผ่านๆตามมาบ้างนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ถึงแม้ว่าเรา ไม่ค่อยชอบดูในเรื่องนี้ก็ตามแต่ว่า ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยน่าสนใจมากกับการ collab ครั้งสำคัญระหว่าง อี จี เอ แล้วก็จูจุสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารนะครับ เลยได้เป็น คีย์บอร์ด Mechanical ตัวนี้ขึ้นมาครับ นี่เลยฮะ นี่คืออ่า อี จี เอ จูจุสึไคเซ็น เป็นรุ่น เอ่อ เอ็ม จี เอ็ม เค วัน เป็นคีย์บอร์ดไซส์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยที่ ที่ผมซื้อเนี่ยจะเป็นลายของเมกุมิ ตอนแรกเนี่ยผมจะซื้อเป็นลายโกโจซาโตรุ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายก่อน <coughs> ซีรีส์นี้นะครับที่ที่มีการ collab กันระหว่าง อี จี เอ กับจูจุสึไคเซ็นเนี่ยจะมีตัวละครทั้งสิ้น ห้า ตัว โดยตัวแรกนะครับก็คือพระเอกเลยยูจิ สอง โนบาระ สาม เมกุมิ สี่ โกโจซาโตรุ และคนที่ห้าครับเป็นตัวร้ายตัวเดียวเลยในซีรีส์นี้ ไม่ใช่ตัวร้ายในคอลเลกชันนี้นะครับ ก็คือ ซึกุนะ นะครับ ซึ่ง ผมไปเช็คในของที่เขามีขายผ่านเอ่อ Shopee Official ของ อี จี เอ แล้วปรากฏว่า โกโจ กับซึกุนะที่เป็นคอลเลกชันของคีย์บอร์ดนะ หมดไปก่อน ก็เลยได้เป็นเอ่อ ได้เป็นเอ่อเอ่อเมกุมิแทนนะครับ โอ้โห รีบพูดเกินจนลืมๆนะครับ อาจจะพูดช้าบ้างต้องขออภัยพูดแบบลิ้นพันบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โดยที่ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะเป็นเอ่อ คีย์บอร์ด Mechanical เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังรองรับการเชื่อมต่อแบบ Tri Mode ซึ่งนั่นก็คือจะต่อแบบมีสายปกติทั่วไปก็ได้ หรือจะต่อเป็นแบบ wireless ผ่านตัว dongle ที่ติดมาให้กับตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ย wireless ผ่าน Bluetooth ซึ่งตัวนี้รองรับ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ด้วย นะครับ ส่วน Mechanical Switch ที่ติดตั้งมาให้เนี่ยจะเป็น สวิตช์ตัวพิเศษ ที่ทาง อี จี เอ เนี่ยได้ collab กันกับค่ายค่ายหนึ่ง ซึ่งอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆ แต่ที่แน่ๆก็คือ ชื่อสวิตช์ของมันมีชื่อว่า จูจูสึไคเซ็นเลยนะครับ ก็ย่อง่ายๆคือ เจ เจ เค สวิตช์ โดยที่จะวางขาย ทั้งสิ้น สอง สวิตช์นะครับ นั่นก็คือเป็นแบบสวิตช์ linear กับสวิตช์ tactile ซึ่งผมซื้อมาเป็นแบบสวิตช์ linear เพราะว่าส่วนตัวชอบ ความเงียบแล้วก็กดแบบไวๆจังหวะเดียว แต่ว่า ผม ได้มาแล้วแล้วลองดูเออไวจริงครับ ไวแบบลั่นด้วย <laughs> แต่ว่าต้องปรับอยู่ที่ความเคยชิน แล้วก็มี macro software ซึ่ง เราต้องโหลดโปรแกรมเฉพาะของมัน เพราะว่ามันเป็น คีย์บอร์ดลายพิเศษอะเนาะ เราต้องโหลดโปรแกรม อี จี เอ เฉพาะของตัวคอลเลกชันนี้มา แล้วก็รองรับไฟ อาร์ จี บี ด้วย ซึ่ง เทปที่ผมถ่ายวันนี้นะครับ ผมถ่ายในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมซึ่งเป็นวันเด็กด้วย แล้วก็ ที่จริงของที่ผมได้มาเนี่ย ผมได้มาวันที่ สิบ แล้วทีนี้ ผมไม่ได้ทำคลิปเลย คือแกะกล่องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็เอามาตั้งใช้งาน นะครับ ผมบอกราคาไปเลยก็แล้วกัน ราคาเนี่ยนับรวมรวมผม จ่ายไปเอ่อ สองพันหกร้อย นะครับ แพงนะ แพงนะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย คิดว่า เราอยากได้เอ่อ Mechanical Keyboard สักตัว เพื่อการใช้งานที่อย่างยาวนานเลย ก็คือเวลาสวิตช์ตัวไหนเสียเราก็ถอดมา แล้วก็เอาสวิตช์ตัวใหม่เราสั่งมาแล้วก็ใส่กลับไว้ที่เดิม แล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูกัน การแกะกล่องนะครับ โดยตรงนี้จะเป็น เนี่ยฮะ ด้านนอก ของกล่อง ซึ่ง มันเป็นการใส่ซ้อน นะครับ ซ้อนกล่อง โดยหน้ากล่องนะครับ ตัวละครที่เป็น ตัวพระเอกทั้งหมด สี่ตัวนะครับ กล่องจะเป็นสีกลม สกรีนด้วยโลโก้ อี จี เอ กับจูจูสึไคเซ็นสีทอง นะครับ ส่วน ตรงนี้เนี่ยถ้าหากใครตาดีเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า ลายตรงเนี้ยมันจะเป็นลายโลโก้โรงเรียนไสยเวทเอาไว้ซึ่ง ใครตาดีนี่ถือว่า คุณนี่ สายตาดีเยี่ยมใช้ย่อยเลยนะครับ จะเป็นสีกลมเรียบๆปกติทั่วไปแต่จะมีของซึกุนะเพียงตัวละครเดียวเท่านั้นครับที่กล่องแบบนี้ ออกมาเป็นสีดำแล้วก็ด้าน หน้าตรงนี้นะครับ จะเป็น ลวดลายโลโก้ของซึกุนะเลยนะครับพอแกะกล่องออกมาเนี่ย ที่จริงอันนี้ผมแกะเอามาใช้แล้วนะ ซึ่งตรงนี้จะมีคีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็น ตัว switch and keycap screw ก็คือเป็นที่ถอด keycap กับที่ถอดสวิตช์สองหัวอยู่ตรงนี้เลย เอาไว้สำหรับอถอดสวิตช์ถอด keycap มาเปลี่ยนได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ ฝั่งนี้จะมี ที่ใส่สาย ยู เอส บี เอ ทู ซี แล้วตรงกลางเนี่ยผมไม่รู้นะมันเอาไว้ใส่อะไรได้บ้างแต่ที่แน่ๆผมเอา คีย์บอร์ดออกมาตั้งไว้แล้ว แล้วก็สิ่งที่ได้ตามมาอีกก็จะมี สติกเกอร์ นะครับเป็นสติกเกอร์โลโก้โรงเรียนไสยเวทแล้วก็โลโก้ อี จี เอ คอสกับจูจูสึไคเซ็นนะครับ ต่อไป อันที่สองนะครับจะเป็นนี่ครับ คู่มือ User Manual สำหรับ ใช้งาน โดยที่ตรงนี้จะมีแบบแปลภาษาไทยมาให้อยู่บ้างนะครับ แล้วก็ถัดไปจะมี User Manual อีกอันนึงแต่ว่าอันนี้จะเป็นรูปแบบของการใช้งานคีย์บอร์ดเพราะว่าตัวเนี้ย มีหน้าจอด้วยเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ซึ่งจะ แสดงผล ภาพต่างๆออกมาแล้วก็แสดงถึงสถานะการทำงานต่างๆไปจนถึงระบุวันที่ ระบุสถานะแบตเตอรี่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบ ไรโหมดการเชื่อมต่อหลากหลายเลยสามรูปแบบ แล้วก็ยังบอกเวลาแล้วก็รูปแบบการใช้งานด้วยว่าจะใช้งานแบบมีสายหรือว่าใช้งานบน Mac หรือว่า Windows พี ซี นะครับ ซึ่งผมไปเช็คดูแล้วเนี่ยมันบอกว่า เราสามารถปรับเอฟเฟกต์ไฟ อาร์ จี บี บนแผงคีย์บอร์ดได้ทั้งหมดเนี่ย สิบเก้า รูปแบบถ้าไม่รวม ตรงที่เป็นรูปแบบของปิดแสงไฟนะครับ แล้วก็ นอกจากที่จะปรับเป็นแสงไฟ อาร์ จี บี แล้วเนี่ยก็ยังสามารถปรับแต่งไฟ เป็นแบบสีเดียวได้ ถือว่าเป็นเออ ตัวหนึ่งที่แบบว่าผมชอบมากนะ แล้วก็ ไฮไลท์ที่สำคัญสำหรับการแกะกล่องครั้งนี้ก็คือ ในเซตจะมีการแถมการ์ดตัวละครมาให้ โดยที่การ์ดตัวละครเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ นะครับในหนึ่งตัวนะ หนึ่งตัว เนี่ยจะมีอยู่สองแบบ อันแรกก็คือแบบ standard standard ก็คือ หน้าใบจะเป็นหน้าของตัวละคร ชื่อตัวละคร แล้วก็พื้นหลังแบบออกมาแบบเท่ๆเลย แล้วก็ พอพลิกไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น ภาพสีกลมนะครับ เป็นพื้นหลังสีกลมตามมาด้วยโลโก้ อี จี เอ กับ Jujutsu Kaisen ส่วน มีอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวละครเดียวกันอีกแบบหนึ่งจะเป็น เป็นการ์ด limited ซึ่ง ใบหน้าเนี่ย ด้านหน้าการ์ดเนี่ยจะเป็นหน้าตัวละคร แล้วก็พื้นหลังก็เหมือนเหมือนกันแต่ ที่มันแตกต่างไปก็เพราะว่ามันเป็น ภาพฟอยล์นะครับอ่าเป็นพื้นหลังแบบฟอยล์ซึ่ง ที่ผมบอกเนี่ย สองแบบ standard กับ limited เนี่ย มันจะสุ่มซึ่ง พี่สุ่มได้แบบ limited โชคดีมากนะครับ โดยที่ด้านหน้าจะเป็นรูปตัวละครของเมกุมิ นะครับเนี่ยเป็นฟอยล์สวยงามเลย แล้วก็ด้านหลัง จะเป็นโลโก้ ของอท่า ประจำตัวของเมกุมินะครับ เป็น skill นะ รูปแบบการโจมตีของเขา แต่อย่างน้อยผมชอบมากเพราะว่าอย่างน้อยคือได้ธีมสีน้ำเงิน สวยๆงามๆเลยนะครับ โอ้โห และบอกอย่างหนึ่งนะ กล่องอ่ะผมไม่เก็บนะ เผื่อว่าเอาไว้ใช้สำหรับการเคลมประกันได้ หรือว่าจะเอาไว้ใช้สำหรับ เก็บสะสมได้เลย ซึ่งแน่นอนผมจะเก็บเอาไว้ ซึ่งถัดไปครับตัวคีย์บอร์ด อยู่ที่นี่แล้วครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ผมต่อแบบมีสายอยู่นะ แล้วก็ เนี่ยฮะสภาพ หน้าตาของมัน สายมันจะ แปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมต่อขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันด้านหลัง ด้านหลังนี้นะครับ เนี่ยจะมีการสกรีน รูป character แล้วก็ด้านนี้นะครับ จะมีโลโก้จูจูตสึไคเซ็นแล้วก็โลโก้โรงเรียนสายเวท ส่วนตรงกลาง อ่าจะมี จะเริ่มจากด้านบนก่อนเนาะ ด้านบนจะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C สำหรับเชื่อมต่อแบบมีสาย แล้วก็ตรงกลางลงมาอีกนะครับ จะเป็นเอ่อ สวิตช์ ปรับการใช้งานเดี๋ยวขอไล่ไปที่ทางซ้ายมือก่อนนะครับตรงสวิตช์นะฮะ สวิตช์ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นการปรับ โหมดการทำงานว่าจะใช้งานแบบ Mac โอ เอส หรือจะเป็น Windows พี ซี นะครับและถัดไป จะเป็นสวิตช์ปรับรูปแบบการใช้งานจะเป็นแบบมีสายก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ถัดไปด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเป็นแบบไร้สายส่วนถ้าหากสับสวิตช์ไปข้างล่างเนี่ยจะเชื่อมต่อผ่าน Wireless สองจุดห้า ซึ่ง เนี่ยฮะ จะมี Wireless Dongle มาให้ ผมดูหน้าตาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ดูเท่ว่ะเฮ้ยไม่ต่างกับโกโจเลย ชอบมาก แล้วก็ตัว หน้าตานะครับเนี่ยฮะ จะออกมาแบบนี้นะสายมันอาจจะเกะกะหน่อย เดี๋ยวขอปรับก่อนนี่ครับ อ้อลืมบอกไปตรงด้านหลังคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะมีร่องสำหรับเก็บสายไฟด้วยนะ เนี่ยมันจะใส่ตัวสายไฟตรงนี้เข้าไปแบบมีระเบียบมากเลย ถัดไปครับ ด้านหน้าคีย์บอร์ดบ้าง นี่ฮะ อันนี้ผมปรับไฟเป็นสีฟ้าอยู่นะแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่มืออยู่ไล่มือนี่ครับตรงนี้จะมีจอ ที เอฟ ที อยู่ซึ่ง เรา สามารถปรับได้ว่าจะเป็น หน้าจอดูเวลาดูวันที่ดูสถานะแบตเตอรี่ดูรูปแบบการใช้งานเนี่ยเราสามารถดูได้ผ่านจอตรงนี้เลยแล้วก็มันยังมีอีก ทริคหนึ่ง ที่ทุกคน อาจจะต้องรู้เอาไว้เพราะว่าตรงนี้ด้วยความที่ว่าเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ผมจะใช้วิธีด้วยการกด ฟังก์ชันตรงนี้นะครับที่จะเป็นสัญลักษณ์โรงเรียนไสยเวทนะแล้วก็กดไปที่ นี่นะครับ กดปุ่มซ้าย ภาพอาจจะยังไม่เห็นเนาะเพราะว่ากล้องมันก็ นี่ไปหน่อยแต่ที่แน่ๆที่ผมเห็นก็คือ จากหน้าจอที่จะระบุเวลาเนี่ย ผมกด ฟังก์ชันแล้วกดซ้ายเนี่ย มันก็สลับไปที่หน้าภาพเคลื่อนไหวก็คือ ภาพที่เราสามารถ setting ได้ว่า เราอยากให้มีภาพเคลื่อนไหวอะไรซึ่งค่าเดิมจากโรงงานเนี่ยจะเป็น รูปภาพ อี จี เอ กับ Jujutsu Kaisen ในพื้นหลังสวยงามมากนะครับโอ้โหมีการแบบ ไล่ยัน เรียงไปแบบปิดจอมาเลยนะครับแล้วก็ประกบด้วยโลโก้ ของ อี จี เอ แล้วก็ โลโก้อนิเมะเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานเนี่ยถือว่า ไม่ยากนะครับ ไม่ยากแล้วก็ต้องใช้เวลาเพื่อความเคยชินพอสมควรเดี๋ยวให้ทุกคน มาฟังเสียงเลยดีกว่านะครับผ่านหูฟังของผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับปิดปิดเพลงก่อน เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า เสียงของคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง ปรับไปที่ คีย์บอร์ด test แป๊บหนึ่ง โอเค เพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาลองฟังดูเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะว่าเราจะตั้งตรงไหนได้เนี่ยโอเค น่าจะได้ยินนะ นี่แหละครับเป็น เสียงคีย์บอร์ด ที่ติดมากับตัว เครื่องนี้นะครับโดยที่สวิตช์เนี่ยเป็น linear แล้วก็ตัว keycap เนี่ยจะเป็นพลาสติก พี บี ที ทำสีแบบ dye-sub body เนี่ยจะเป็นแบบ เอ บี เอส ถือว่าได้เกรดหนานะ แล้วก็เรื่องการใช้งานเนี่ย ผมเพิ่งใช้มาเนี่ยวันกว่าๆอาจจะไม่ได้รู้ผลมากเดี๋ยวผมจะลองใช้งานต่อเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมาบอกในภายหลังว่าการใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็สำหรับใครที่อยากซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถซื้อได้ผ่านทาง Shopee ของ อี จี เอ ได้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมรับฟังกันมาก็ขอขอบคุณมากก็อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันนะฮะ